ไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า ฆ่าชีวิตมนุษย์ หยุดการดำเนินชีวิตที่เป็นปกติของมนุษย์ทั้งโลก อย่างไรก็ตาม โควิด สิบเก้า ไม่สามารถหยุดภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นจากธรรมชาติได้ และไม่สามารถหยุดในสิ่งที่มนุษยชาติถูกกำหนดชะตาชีวิตไว้แล้วบนโลกใบนี้ โดยในช่วงเช้าเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ในเช้าของวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา มูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย โดยท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย ประธานฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี พร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้นำอิฐบล็อกจากโรงงานอิฐบล็อกเศรษฐีเรือทอง ชุมชนบ้านผู้น้อย เพื่อนำไปมอบให้ผู้ประสบอัคคีภัย ณ บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยหนึ่งทับสอง หมู่สาม ตำบลสะโบด อำเภอสะโบด จังหวัดลพบุรี โดยมีนางแต้ม แดงสุ่ม เป็นเจ้าของบ้านผู้ประสบอัคคีภัย จากเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ ไฟได้เผาผลาญบ้านของนางแต้ม เสียหายทั้งหลัง เหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา และได้รับความช่วยเหลือจากชาวบ้าน และผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมบริจาค เพื่อนำเงินมาซื้อวัสดุอุปกรณ์สร้างบ้าน โดยทางร้านไม้เดช อำเภอโคกสำโรง ร่วมสมทบ โดยมีสมาคมกู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์ รวบรวมสมทบเงิน ในการสร้างบ้านให้ผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ แต่ยังขาดเงินในการซื้ออิฐบล็อก เพื่อทำการก่อสร้างให้แล้วเสร็จ ต่อมาเมื่อวันที่ หก เมษายนที่ผ่านมา นายปรีชาเนียมคำ ได้รับการประสานจากสมาคมกู้ภัยโคกสำโรงสงเคราะห์ เพื่อขอความอนุเคราะห์สงเคราะห์มายังสำนักงานกองงานเลขาเจ้าคณะอำเภอหนองม่วง โดยมีพระประหลัดสมพงษ์สมวโร เลขานุการเจ้าคณะอำเภอหนองม่วง รับเรื่องเพื่อขอความเมตตามายังท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง ประธานคณะกรรมการฝ่ายสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ในฐานะประธานมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อย เมตตานำอิฐบล็อกไปมอบให้ด้วยตนเอง พร้อมด้วยคณะสงฆ์จำนวน สองพัน ก้อน เพื่อให้สร้างบ้านได้แล้วเสร็จและเข้าอยู่อาศัยได้ต่อไป ดังนั้นการเข้าช่วยเหลือผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนี้ ท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ จึงได้แนะนำให้ชาวบ้านในแถบแถวนี้เข้าร่วมเพื่อเป็นสมาชิกกองทุนสังฆประชานุเคราะห์ ครอบครัวละหนึ่งร้อยบาทต่อปี หากเกิดไฟไหม้บ้านเช่นในครั้งนี้ หรือภัยพิบัติจากธรรมชาติต่างๆ ทำให้บ้านพักที่อยู่อาศัยเกิดความเสียหายทั้งหลัง ทางกองทุนสังฆประชานุเคราะห์ จะมอบเงินให้ครอบครัวผู้เข้าร่วมเป็นสมาชิกกองทุนสังฆประชานุเคราะห์ ครอบครัวละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งกองทุนสังฆประชานุเคราะห์นี้ โดยมีท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ เจ้าคณะอำเภอหนองม่วง เจ้าอาวาสวัดผู้น้อย เป็นประธานจัดตั้งกองทุน ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี จึงได้นำอำเภอหนองม่วง ภายใต้การปกครองของท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ เป็นอำเภอนำร่องในการจัดทำหาสมาชิกเข้าร่วมกองทุนสังฆประชานุเคราะห์ จังหวัดลพบุรี ในการนี้ท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ จึงได้นำเรื่องการจัดตั้งกองทุนสังฆประชานุเคราะห์เข้าชี้แจงในที่ประชุมคณะกรรมการบริหารคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี ครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ วัดบางพึ่ง ตำบลมหาสอน อำเภอบ้านหมี่ จังหวัดลพบุรี โดยมีพระเทพเสนาบดี เจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเป็นองค์ประธานในที่ประชุม และในการประชุมในครั้งนี้ ท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ จึงได้ชี้แจงรายละเอียดในที่ประชุม เพื่อให้เจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอได้รับทราบถึงการจัดตั้งกองทุน สังฆประชานุเคราะห์จังหวัดลพบุรี เพื่อให้เจ้าคณะอำเภอทั้ง สิบเอ็ด อำเภอในจังหวัดลพบุรี นำเรื่องไปชี้แจงให้เจ้าคณะตำบลทุกตำบลในอำเภอนั้นๆ เพื่อให้วัดทุกวัดในทุกตำบลทำความเข้าใจกับญาติโยมในทุกๆหมู่บ้าน เพื่อให้ญาติโยมชาวบ้านได้รับทราบถึงประโยชน์จากการเข้าร่วมเป็นสมาชิกกองทุนสังฆประชานุเคราะห์ ครอบครัวละ หนึ่งร้อย บาทต่อปี ทั้งนี้ท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณ ในฐานะเจ้าคณะอำเภอหนองม่วง จึงได้มอบหมายให้พระปลัดสมพงษ์สมวโร เลขานุการเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงทำสมุดสมาชิกกองทุนสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรี แจกจ่ายไปยังวัดทุกวัดในทุกๆตำบลในเขตการปกครองของอำเภอหนองม่วงทั้งหมด เพื่อเป็นต้นแบบนำร่องในการดำเนินงานการจัดตั้งกองทุนสังฆประชานุเคราะห์สาธารณสงเคราะห์อำเภอหนองม่วงจังหวัดลพบุรี และในช่วงนี้เราจะเห็นได้ว่าสถานการณ์เกี่ยวกับการป้องกันไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า กำลังระบาดทั่วทุกพื้นที่ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ถึงอย่างไรก็ตามคำว่าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นหมอหรือพยาบาลทุกคนและพวกเราทุกคนรวมถึงคณะสงฆ์ต่างคนต่างก็มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบไม่ว่าจะเป็นส่วนรวมหรือส่วนตัวก็ตามสำหรับท่านเจ้าคุณด็อกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณถึงในวันนี้ทางวัดผู้น้อยจะหยุดทำพิธียกเรือเสริมเรือหรือกิจกรรมอื่นๆแต่ท่านก็ยังต้องมีหน้าที่ในการสืบต่อพระพุทธศาสนาและทำคุณประโยชน์เพื่อส่วนรวมอีกมากมายสิ่งสำคัญที่ยังเป็นห่วงญาติโยมโดยเฉพาะศิษยานุศิษย์ชาวเศรษฐีเรือทองท่านจึงได้กล่าวฝากไว้ไม่ให้ตระหนกแต่ต้องตระหนักในหน้าที่และในการใช้ชีวิต
ขอเจริญพรนะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้โรคโควิดนี่ก็น่ากลัวนะ แต่ว่า พวกเราก็อย่าไปตื่นตระหนกจนเกินไป เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราอยู่ในสถานที่ที่เราสมควรอยู่ และหลีกเลี่ยงการเดินทางที่จะไปในที่ชุมชนใช่ไหมเหมือนที่นโยบายของรัฐบาลท่าน ได้บอกมาว่าไม่อยากให้ประชาชนเนี่ย ไปรวมกลุ่มหรือชุมนุมกัน มากมายเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้โรคโควิดเนี่ยอย่าไปกลัวจนเกินไป นะ อย่างอย่างอาตมาเนี่ยที่วัดผู้น้อยนี่ก็ ประกาศหยุดมาตั้งแต่วันที่หก มีนา แล้วพอหยุดแล้วเนี่ยเราก็พาพระพาโยมเนี่ย มาทำสวนทำไร่อยู่ในแปลง พลิกดินให้เป็นทองเนี่ยใช่ไหมก็อยู่ได้เพราะฉะนั้นอยากจะเตือนลูกศิษย์ว่าอย่าไปตื่นตระหนกจนเกินไป ขอให้เราเนี่ยอยู่ในที่สมควรอยู่ ไม่ไปในที่ไม่สมควรไป เท่านี้ก็ ถือว่าปลอดภัยแล้วฮะ อาตมาก็อยากจะขอเตือนว่าอย่าไปตื่นตระหนกจนเกินไปแล้วก็ขอให้ระมัดระวังนะไม่สมควรไปในที่ที่มีชุมชนเยอะๆมี ผู้คนมากมายนักหนาเราไม่สมควรไปเพราะตอนนี้ควรจะอยู่ในบ้าน แล้วก็ทำกิจกรรมอะไรต่างๆในบ้านเรายังมีความสุข เนี่ยแค่นี้เราก็มีความสุขแล้วเพราะฉะนั้นไอ้โรคโควิดเนี่ยอาตมาว่ามันไม่ได้น่ากลัวจนเกินไปฮะแต่เราต้อง มีสติ นึกคิดให้ดีว่าเราจะไปตรงไหนอยู่ตรงไหนและทำอย่างไรอย่างที่เขาบอกมานะฮะให้กินร้อนช้อนกลางใช่ไหมล้างมือทุกครั้ง เมื่อเราจะทานอาหารอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอฝากทุกคนไว้ด้วยว่าอย่าไปตื่นตระหนกจนเกินไปเพราะฉะนั้นบางทีเราเนี่ยอาจจะเป็นกังวลจนเกินไปทำให้เราไม่มีความสุข เพราะฉะนั้นก็ใช้ปัญญาให้มาก ขออนุโมทนาบุญด้วยนะฮะ
คุณผู้ชมจะติดตามการดำเนินงานของคณะสงฆ์และกิจกรรมต่างๆที่ทางวัดผู้น้อยได้จัดทำขึ้นในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า เพื่อพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสติดตามได้ในรายการที่นี่เศรษฐีเรือทองกองงานเลขาเจ้าคณะอำเภอหนองม่วงโดยน้องอ้นและสำรวยแสงม่วงร่วมถ่ายภาพรัชดาทรัพย์สินรายงานจากสำนักงานข่าวมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ